อ้อคะ ถ้าการศึกษาเราไม่เท่ากับคนอื่น เราจะทำยังไงคะ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆเลย คือเราอย่าลืมนะ เราเกิดในยุคที่แบบเป็นยุคออนไลน์อ่ะ พูดไปอ่ะคนอาจจะทัวร์ลงได้ไหมคือสมัยเนี้ยเอาจริงๆนะ เราไม่จำเป็นจะต้องมีการศึกษาหรือมีใบการันตีจากในสถาบันต่างๆ ก็ได้ ถ้านะ ถ้าเรามีการขวนขวายที่จะศึกษาหาข้อมูลของตัวเราเองแบบไม่หยุดนะ เช่นไร เช่น อ่านหนังสือเพิ่มศักยภาพ เช่น อ่านหนังสือเกี่ยวกับทักษะการขาย ทักษะการทำการตลาด การทำออนไลน์ ทักษะเพิ่มทัศนคติความคิดของเรา อันเนี้ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะทัดเทียมอะเทียบเท่าหรืออาจจะมากกว่าคนที่เขามีใบการันตีจากสถาบันต่างๆ ก็ได้ หรือคนที่เขาการศึกษาสูงกว่าเราอะแล้วถ้าเราลองนึกย้อนไปศึกษาดูคนที่เขาประสบความสำเร็จในอดีตนะ เขาไม่มีใบการันตีนะเขาไม่ได้มีการศึกษานะ บางคนเนี่ยจบป สี่ ป สอง นะ ยังเป็นเจ้านายคนได้ นั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่าวันนี้ ถ้าเรารู้ตัวว่าเราการศึกษาเราไม่เท่ากับคนอื่น เราไม่มีงบในการเรียนเหมือนคนอื่นเขาแล้วเราต้องศึกษาหมั่นเติมความรู้ ทักษะความสามารถเราอะให้มากกว่าคนที่เขาเรียนตามสถาบันแล้วบางทีอะคนที่เขาเข้าไปเรียนตามสถาบันต่างๆอะเขาเข้าไปอะเขาว่าถ้าเขาไม่ปรับปรุงไม่พัฒนาตัวเอง เรียนแค่ในตำราในห้อง เขาก็มีสิทธิ์ที่จะมีความคิดอะไรต่างๆ ที่ไม่เท่ากับคนที่ไม่ได้มีใบการันตีอะไรเลยด้วยซ้ำฉะนั้นวันนี้เราอย่าเอาตัวเองไปผูกติดกับว่าการศึกษาเราไม่เท่ากับคนอื่น เราคงจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเราคงไม่มีโอกาสรวยไม่มีโอกาสที่จะทำให้เราเติบโตไม่ใช่นะ ถ้าวันนี้คุณยังเป็นคนที่พัฒนาตัวเองตลอด อ่านหนังสือตลอด และฝึกลองทำสิ่งใหม่ๆ ที่ทำให้เราก้าวหน้าขึ้นได้ เราก็มีสิทธิ์มากกว่าคนที่เขามีการศึกษาสูงกว่าเรา